Cat and Cher สวัสดีครับผมเจอกันเจอครับผมจะอยู่กับผมเชอนะครับวิดีโอนี้ผมก็เอา crusader มานะ เอา crusader มาที่พีระมิดชั้น3นะครับผมก็มาลองตีตัวมอมมี่แล้วก็ใน map มอมมี่เนี่ยมันมีอีกหลายตัวเลยนะ ที่แบบลุ้นของได้นะครับก็แบบลองแบบมา Holy Cross มันทีเดียวเนอะ ลองมา Holy Cross มันทีเดียวดูนะครับผมก็ใส่ของประมาณนี้แหละ นะใส่ของเซตนี้แหละนะครับ ประมาณนี้หมวกไข่ดาวแล้วก็ ประดับ นักดาบนะครับรองเท้าเทมสเตงแล้วก็เสื้อปิกกี้อะไรอย่างนี้นะแลนบวก8 VVV นะครับ ก็ประมาณนี้เองนะแล้วก็ ผมก็ฟาร์มไปทั้งหมดนะครับ2ชั่วโมง2กรัม2ชั่วโมง2กรัมแล้วก็กดมะละกอด้วยนั่นเองนะ แต่มะละกอหมดไปแล้วนี่ครับ2ชั่วโมง2กรัมนี่ครับ แล้วก็มะละกอด้วย ฟาร์มนี่เดี๋ยวผมดูแล้วเลยมันไม่น่าจะได้กำไรนะครับแต่เดี๋ยวลองไปขายขยะกันดูว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่เนอะแล้วได้การ์ดมาด้วยนะครับแต่ผมยังไม่บอกนะว่านี่คือการ์ดอะไรนะครับเดี๋ยวผมพามาแนะนำไอ้ map พีระมิดก่อนเนอะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมเคยพามาหลายรอบแต่นะไอ้ map พีระมิดเนี่ย <coughs> แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนที่พามาคราวก่อนนู้นเนี่ย ผมได้ใส่หมวกไข่ดาวมาหรือเปล่านะครับผมโอเค แล้วก็ ไม่ได้ใส่เซตนี้มานั่นแหละนะตอนที่พามาเนี่ยครับ แต่คราวนี้แบบมันมาครบเซตเลยไงมาครบเซตของ crusader เลยนะครับ และเดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยเราไปฟาร์มขยะแพงๆโดยใช้โลกันดีกว่านะเดี๋ยวเอาวิดีโอนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ buff ให้เรียบร้อยก่อน ปึ๊บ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  คือดึ๊บ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ นี่ไอชั้นนี้มอมมี่เนี่ยมันตกนี่นะครับตกถุงมือเด็ก ถุงมือเด็กบวก2นะครับถ้าคนเล่นใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เนอะก็มีราคาพอสมควรครับ แล้วก็การ์ดมอมมี่เนี่ยก็ยังขายได้อยู่นะครับถึงแม้ราคาจะไม่ได้แพงมากนั่นเอง ขยะที่นี่ก็ไม่ได้แพงเลยครับราคาหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะ แล้วก็มีตัว soldier skeleton นะครับการ์ดมันก็คีย์บวก9นั่นเองไอที่เป็นโครงกระดูก ถือมีดสองข้างกันนะครับ แล้วที่ตัวดีๆเนี่ยนี่คือ archer skeleton นะครับที่เป็นโครงกระดูกยิงธนูนั่นเองนะการ์ดมาราคา 2M นะครับ 2M กว่าๆเพราะว่าอันชมิดหรือไบโอเนี่ยเขาใช้กันนะครับเอาไว้ปายาเองนะมันปายาแรงขึ้นนะครับพอมันเพิ่มพลังโจมตีระยะไกลเนี่ย 10% นั่นเองนะ มันจะปายาแรงขึ้นนั่นเอง มันก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ที่จริงราคา archer skele การ์ด archer skeleton ควรแพงกว่านี้ด้วยนะครับเพราะแบบมันเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะนั่นเองนะ โอเค ก็มีอยู่3ตัวนี้แหละนะครับที่แบบ เราจะเจอมันบ่อยๆจริงมีอีกตัวด้วยครับนั่นก็คือ mimic นั่นเองนะตัว mimic นะครับตัว mimic ก็คือไอ้ตัวกล่องที่มันเดินเร็วๆนะครับแล้วแทงมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นี่ไงเจอแล้วนะครับนี่เอง mimic ตัวนี้นะครับจึ๊บจึ๊บไอ้กล่องปีศาจนี่ครับ ก็ การ์ดมันก็เป็นการ์ดแบบ การ์ดดีเหมือนกันเนอะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีราคาแล้วครับไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่ในการ mimic นะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งนี่ขาวแดงนะครับซึ่งการ์ดของขาวแดงเนี่ยก็ตีธาตุน้ำแรงขึ้น 20% นะ เอาไว้ใส่กับอาวุธที่แบบ ต้องการไปตีตัวธาตุน้ำนะครับอย่างฟาร์มบาบิลันหรือฟาร์มเคใหญ่นะครับหรือเอาไปตีแมวน้ำนั่นเองนะ ก็จะเหมาะมากๆเลยนั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้เองนะผมก็แทงไปกรีดไปอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ลุ้นขยะเท่าไหร่ลุ้นของแร่ใน map นี้นะก็ได้มา1ชิ้นนะครับการ์ดผมฟาร์มแค่2ชั่วโมงด้วยนะครับไม่ถึง5ชั่วโมงนะครับเพราะผมรู้แล้วว่ามันไม่น่าจะได้กำไรนั่นเองนะ เดี๋ยวก็ลองไปขายขยะแล้วก็ไปดูว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ กลับเมืองกันดีกว่านะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไปเลยโอ้โหผม save ไว้ที่นี่ด้วยนะครับ save ไว้ที่ map ยักษ์ต่อจากคราวที่แล้วเองนะ map อโยธยานี่ครับ เนี่ยไอเนี่ยพานานี่ครับพานาเซียอะไรสักอย่างนี่ครับได้มาเยอะเลยนะแต่แบบไม่รู้นี่ครับว่า จะเอาไปขายใครนี่ครับไม่มีคนรับแล้วนะครับมันคงล้นตลาดนั่นเองนะ ก็เลยไม่มีคนรับเลยนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บอ้าวการ์ดจึ๊บ เห็นไหมเห็นทันไหมเห็นทันเห็นชื่อมันทันไหมว่าการ์ดอะไรนี่ครับแต่เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเข้าตัวค้าก่อนนั่นเองนะ ปึ๊บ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  ขายขยะ2ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงก็ได้เท่าไหร่นี่ครับได้ใบ yellow มา274อันนะ แล้วก็ได้อีลูเล็ก2ก้อนนะครับ โอลิเล็ก12ก้อน กระดูก500กว่าอัน ผ้าพันศพมอมมี่ 1,300 อัน ก็เท่านี้นะ แล้วก็การ์ดนะครับ นั่นก็คือการ์ด soldier skeleton นั่นเองนะครับ ที่เราได้มานั่นเองแดมแดมแดม การ์ดมันก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 7-8 แสนไหม เดี๋ยวดูราคาตรงนี้นะครับ เอาเขาขายกัน 2M นะเนี่ย soldier skeleton นะครับ การ์ดราคา 2M นะครับ ก็ถือว่ากำไรแล้วแหละนะครับ การ์ด soldier skeleton ตกก็กำไรแล้ว เขาขายกัน 2M นะครับ แล้วก็พวกธนูพวกมีด ขยะเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็มาขายให้หมด ที่นี่ถ้าของแรมันตกก็กำตังเลยนะ กำตังเลยเนี่ย ปึ๊บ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 ธนู ขายไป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  ขายไปขายไปโอ้มีมีดด้วยเนี่ย 8,000 12,000 ปับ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  อ๋อพวกอาวุธขยะต่างๆนะ 80,000 เลยนะครับแพงมากกระดูก107 บาทนะครับเปิด 140,000นะครับขายไปขายไปแล้วมีนี่เนอะ กล่องพลอยนี่ครับอันละ278เป็นขยะที่แพงที่สุดละมั้งนะ ขายไปนี่ครับในแมปนี้ปืบ 200,000นี่ครับผ้าพันศพมอมมี่ 1,329 อันเนี่ยอันละ162นะครับขายไปปืบ 400,000นี่ครับ ปึ๊บ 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 เก็บตังก็ไม่ในคลังก่อนผมลืมเลยนะเนี่ย จะได้คำนวณได้นี่ครับขายไป 420,000 โอลิเล็กเนี่ยตกจากตัวพวกโครงกระดูกแล้วก็ตัวมอมมี่นี่ครับอีลูน่าตกจาก mimic แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ อีลูเล็กนะครับ โอเค 420,000แล้วก็เราต้องไปขายกันต่อนะครับ ไปขายกันต่อ โอลี่กับอีลูนี่ก็ราคาถูกจังเลยนะครับตอนนี้ ขนาดผมคาดการณ์ว่าแบบ ช่วงเทศกาลตีบวกมาแล้วโอลิอีลูมันจะขึ้นนะครับแต่จริงราคามันเท่าเดิมเลยนะครับราคาไม่ขึ้นเลยนั่นเองนะ ผมก็คาดการณ์ผิดนี่ครับจากข่าวเทศจากช่วงปีใหม่นั่นเองนะ ปึ๊บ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 อุ้ยกาดีบวก7เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ2รูเนี่ยครับโอ้โห นี่ถ้าใครดึงผิดไปทำไงเนี่ย แต่ราคาไม่ได้แรงนะครับ อันนี้บวก7จูอะไรครับเนี่ย บวก7ตู2 soldier skeleton นะครับแล้วก็1งูถูกนะครับเนี่ยไม่ได้แพงเลย อ่ะซื้อไปใช้กันได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ Yellow Herb นี่ครับ2อันละ200ก็ 54,000แล้วก็โอลิอีลูนี่ครับ อีลูก็ 2,000 โอลิ โอลิก้อนละ 1,600 เนี่ยครับขายไปก็ 19,000มีอะไรอีกมีอะไรอีกหมดแล้วเนี่ยครับ ก็ได้แบบ <coughs> 2 ชั่วโมง ก็ได้ 500,000เนี่ยครับตกชั่วโมงละ 250,000ถ้าฟาร์ม ทั้งหมด 5 ชั่วโมง ตกชั่วโมงละ 250,000เท่าไหร่อ่ะ M กว่าๆเท่านั้นแหละนะครับ M กว่าๆอันเอง ได้ประมาณ M กว่าๆนะ ก็ ไม่เยอะเนี่ยไม่คุ้มค่ากรรมไม่คุ้มค่ามะละกอ แต่ของแร่อันนี้มันตกก็ ด้วยการ์ด soldier skeleton เนี่ยเอาหายไปไหนแล้วหรือผมขายไปเนี่ยฮะ หายไปไหนนะครับ เข้าคาฟ้าก่อน ใจหายเวฟเดี๋ยวถ้าไม่อยู่ในคลังนี่แสดงว่าลงถังขยะไปแล้วเนี่ยอยู่ในคลังหรือเปล่า ปึ๊บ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  ปึ๊บ ยังอยู่ในคลังนะครับ ปึ๊บ ก็อันนี้ก็ 2M นะครับก็ถือว่าต้องลุ้นของแร่แหละขยะเก็บเอาไว้แค่ พอค่ากำนะครับนอกนั้นก็ลุ้นของแร่ไปเลย ลุ้นการ์ดมอมมี่ลุ้นการ์ด archer skeleton ลุ้นการ์ด soldier skeleton ลุ้นการ์ด mimic นะครับหรือลุ้น ถุงมือเด็กนั่นเองนะ ลุ้นแต่การ์ดเนอะโอ้โห ลุ้นการ์ดเหนื่อยเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วิดีโอนี้ได้ข้อสรุปแล้วเนื้อประมาณนี้เนื้อถ้ามา map นี้นะครับเดี๋ยว map หน้าผมจะไปล่านี่ เอาโลกไปล่านี่นะครับมานี่ก่อนนะ หาก่อน อ้าวมีคนรับฮานาซีนะครับมาขายเลยก็ได้นะ มีคนรับอยู่นี่นะ194 อันนะครับ มาขายเลยเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ ฮานานะครับอันละ360โอเคโอ้กลายเป็น 570,000เลยนี่ครับ นี่รับนี่นะครับสเต็ม นี่ไอพืชสีเขียวนี่ เขาบอกว่าตอนนี้มีนี่นะครับไอพืชสีเขียวอันเนี้ย ลำต้นของพืชนะครับ กับ ใจหมาเองนะ มีเดี๋ยวหาใจหมาก่อนนะครับ มีคนรับใจหมาอยู่ไหม เขาบอกว่าใจหมาเนี่ยราคาแพงนะครับก็ อยู่ไหนล่ะ ใจหมาใจหมาใจหมา มีอีกลำต้นของพืชกับใจหมานี่ครับ โอ้โหอันนี้เขาแบบมี 3,000 กว่าอันเลยเนี่ยขายอันละพันนะครับ โอ้อันนี้ 7,000 อันเลยนะครับใจหมา อันละ950นะครับ นี่ก็ขาย950นะครับสเต็ม อ่ะใจหมาแสดงว่า มีคนตั้งร้านไว้เต็มเลยนั่นเองนะ โอ้โหเขาไปฟาร์มกันมาก่อนแล้วนะครับ เรามาช้าไปนั่นเองนะ เรามาช้าไปเนี่ยเหลือแต่ลำต้นของพืชนั่นเอง อันละ700นะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราไปฟาร์มลำต้นของพืชกันนะครับ โอเควิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนอะเจอกันวิดีโอหน้านะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมและวิดีโอนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Cat and Cher.